สวัสดีครับ ผมไอยร์ศิษย์พรหมญาณพยากรณ์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจดวงชะตาประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็มาดูกันนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราบ้างในสัปดาห์นี้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น ดวงประจำวัน อาทิตย์นะครับที่สิบหกนะครับถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะขอเริ่มจากผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับวันพฤหัสบดีนะครับในสัปดาห์นี้ คุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเรื่องอะไรที่เข้ามาแบบรวดเร็วแล้วก็ออกเร็วนะครับ เรื่องอะไรเข้ามารวดเร็วออกเร็วนะครับการตัดสินใจต่างๆนะครับรวดเร็วฉับไว นะครับก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับอะไรที่ เข้ามา แบบรวดเร็วอะไรพวกนี้นะครับก็ให้ ดูให้ดีๆนะครับอย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจหรือทำอะไรไปนะครับด้วยความรวดเร็วลองคิดให้ดีๆนิดนึงนะครับจะได้ไม่มี ผลเสียนะครับที่จะเกิดขึ้น นะ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้คุณ จะ ได้รับการพักผ่อนนะครับหรือว่าจะเป็นการ เขาเรียกว่า หยุด หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ หยุดพักจากการเหน็ดเหนื่อยแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้จะไม่มีอะไรเหน็ดเหนื่อยมากมายนักนะครับจะเป็นการเขาเรียกว่าหยุดพักแล้วนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องอะไรหนักๆมานะครับสัปดาห์นี้ก็จะได้พักผ่อน นะครับได้พักผ่อนได้เขาเรียกว่าสงบสงบหน่อยนะครับไม่มีเรื่องอะไรเข้ามากวนใจมากมายนัก ต่อไปครับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะครับ อ้าวเหมือนกันเลยเหมือนคนวันศุกร์เลยนะครับสัปดาห์นี้ได้พักผ่อนแล้วนะครับจากการไม่ว่าจะผ่านวิกฤตอะไรมานะครับหรือว่าผ่านเรื่องวุ่นวายต่างๆนานามานะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์นี้คุณจะได้พักผ่อนแล้วนะครับพักผ่อนหรือว่าอาจจะใช้ เขาเรียกว่าชีวิตที่มันชิลๆสบายๆหน่อยนะครับจะไม่วุ่นวายเหมือนสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับอ่า ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีได้รับการกดดันนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะ ได้รับงานหรือว่า ได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ทำอะไรก็ตามหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่เราต้องกดดันนิดนึงนะครับก็ ใช้ความสุขุมรอบคอบและกัน นะครับ อย่าเขาเรียกว่า อย่าน้อยใจจนเกินไปเพราะว่าสัปดาห์นี้อาจจะถูกกดดันนิดนึงนะครับ แบบไม่มีเหตุผลนะครับอาจจะถูกกดดันแบบไม่มีเหตุผลนะครับก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปทำใจให้สงบสงบแล้วกันนะครับ ต่อไปครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ สัปดาห์นี้นะครับก็ คุณจะมีความขยันกระตือรือร้นนะครับกระตือรือร้นมากกว่าปกตินิดนึงนะครับอาจจะมีการ กระฉับกระเฉงนะครับกระชุ่มกระชวยนะครับหรือได้ เขาเรียกว่า รับ งานใหม่ๆหรือว่าอาจจะมีอะไรที่เข้ามานะครับและทำให้คุณแบบ รู้สึกกระตือรือร้นกระปี้กระเป๋านิดนึงในสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่แห่งความ กระชุ่มกระชวย ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผู้ที่เกิดวัน อังคารนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร สัปดาห์นี้ของคุณนะครับผู้ที่เกิดวันอังคาร สัปดาห์นี้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร นะครับคุณสามารถจัดการได้อยู่หมัดเลยนะครับ สบายสบายนะครับแก้ไขปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งหากอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะครับคุณก็สามารถใช้ชีวิตได้ เขาเรียกว่า อย่างเต็มที่นะครับคือสัปดาห์นี้ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ ทำได้เต็มที่นะ ต่อไปครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับก็คือผู้ที่เกิดวันพุธนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีความลังเล นะครับไม่กล้าตัดสินใจ นะครับไม่กล้าทำอะไรนะครับหรือว่าไม่รู้ทิศทางของตัวเองนะครับอยากจะไปซ้ายจะไปขวาอะไรก็ตามนะครับอาจจะลังเลมากหน่อยนะครับหรือว่าไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาอะไรพวกนี้นะครับคือไม่กล้าตัดสินใจ นะครับก็ลองใช้ การคิดนะครับการไต่ตองให้มากยิ่งขึ้น นะครับ จะได้ไม่ลังเลนะครับหรือไม่ก็คิดถึงข้อดีข้อเสียต่างๆก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรไป นะครับจะทำให้คุณไม่เขาเรียกว่าไม่เสียใจกับสิ่งที่เลือกไปแม้ว่าสิ่งนั้นจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนะครับขอให้ ใช้ความคิดวิเคราะห์นะครับหรือข้อดีข้อเสียเข้ามาเลือกนะครับแล้วคุณจะไม่เสียใจที่คุณได้เลือกในสิ่งนั้นๆนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็น ดวงชะตานะครับประจำสัปดาห์ที่จะถึงนี้นั่นก็คือประจำวันเสาร์ที่สิบหกนะครับถึงวันวันอาทิตย์ที่สิบหกถึงวันเสาร์ที่ยี่สิบสองมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแค่พื้นดวงคร่าวๆเฉยๆนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกท่านนะครับหรืออาจจะมีเข้ามาในบางเรื่องนะครับอาจจะไม่ใช่ดวงชะตาของคุณที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า โอเคแต่ก็เป็นแนวทางได้เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อว่ามีเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้ามาจะได้ มีแนวโน้มในการตัดสินใจที่ง่ายยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามในทุกๆช่องทางของผมเลยนะครับไอสิทธิ์พรหมญาณพยากรณ์ สุดท้ายนะครับก็ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์บิดามารดาและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหากพบปัญหาอุปสรรคประการใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้โดยดีพุทโธธัมโมสังโฆมาตาปิตุครูบาอาจารย์สวัสดีครับ